天时非常热天时非常热热คำนี้แปลว่าร้อน 天时อากาศ非常มากๆ热ร้อน天时热死หรือ天时非常热แปลว่าอากาศร้อนมากๆ热มีความหมายหนึ่งคือรัก เช่นอีล้อยั่วเหรออีล้อยั่วเหรอเขารักเธอนะ หรือเขาเนี่ยแอบรักเธออยู่ อีกความหมายหนึ่งคือแบบประชดประชันยกตัวอย่างเช่น ว่ายั่วเดะเหลือ ว่ายั่วเดะเหลือ อย่าคิดไปเอง อย่าหลงตัวเองผิดไป ฉันไม่ได้อย่างที่คุณคิดประมาณนั้น อารมณ์ คือน้ำเสียงจะบ่งบอกถึงความรู้สึกและความหมาย เดี๋ยวทุกคนลองฟังประโยคนี้นะคะว่าแปลว่าอะไรเริ่มไม่เดียงเจียวเซตาว่ายั่วเดะเหลือช่วยคอมเมนต์บอกเราซื้อด้วยนะคะ แปลว่าอะไร ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราซื้อด้วยนะคะสำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวัน สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรือพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์หรือทักข้อความเข้ามา